ตำแหน่งป่าถือเป็นกำลังหลักของแต่ละทีม และยังเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบที่สำคัญที่สุดอีกด้วย หน้าที่ของพวกเขาคือการโฟกัสการเก็บ Objective ในตอนเริ่มเกม คำนวณเวลาเกิด buff คาดการณ์การเดินของฝ่ายตรงข้าม รวมถึงเรียก team fight ในการแข่งขันครั้งนี้มีผู้เล่นป่าที่ยอดเยี่ยมมากมาย ในตอนนี้เราจะพาไปดู 5 ผู้เล่นป่าที่โดดเด่นที่สุดในการแข่งขัน APL 2022 กัน กวางไห่คือผู้เล่นคนแรกใน Player to Watch ตอนนี้ หลังจากพลาดในรอบชิงไปหลายครั้ง ในที่สุดควางไห่ก็ได้คว้าแชมป์แรกในอาชีพของเขา เมื่อเขาประสบความสำเร็จในการพิชิตแชมป์ AAC 2022 รวมถึงเขาได้รับรางวัล Best Jungle ในการแข่งขันอีกด้วย จุดแข็งของกวางไห่คือความสามารถในการเก็บ Objective ที่เฉียบขาด รวมถึงการขโมย Dark Slayer ในสถานการณ์คับขัน หรือการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม แม้เขาจะไม่ได้แชมป์ AOG Winter 2022 แต่ควางไห่ยังคงสร้างความประทับใจด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมกับสถิติที่อยู่ในอันดับต้นๆของการแข่งขัน ด้วยทักษะส่วนตัวระดับสูง ช่วยให้เขาสามารถเล่นฮีโร่ได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่ฮีโร่ที่เก็บความได้เปรียบช่วงต้นเกมอย่างซูก้าฮีโร่แยกดันแบบนาครอสคีราหรือสาย carry อย่างเอลันดอร์ด้วยความได้เปรียบของการแข่งที่บ้านเกิด และเสียงเชียร์ของแฟนๆ V Gaming ทำให้ควางไห่และเพื่อนร่วมทีมของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจในการคว้าแชมป์โลกในปีนี้ หาก V Gaming คว้าแชมป์พวกเขาจะเป็นทีมที่ 3 ในประวัติศาสตร์ที่ครองตำแหน่งแชมป์นานาชาติ 2 สมัย ต่อจากทีม Flash และ Mad Team การต่อสู้ของผู้เล่นป่าในการแข่งขัน APL 2022 น่าติดตามขึ้นไปอีก เมื่อผู้เล่นระดับตำนานอย่างเนลได้หวนคืนการแข่งขันอีกครั้ง เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ ROV ระดับโลก กับดีกรีแชมป์ GCS 3 สมัย แชมป์ AAC 2018 และ AAC 2020 พร้อมกับรางวัล FMVP ของ AAC 2018 หลังจากนั้นไม่นานเขาได้ประกาศอำลาวงการไป แต่ใน GCS ซีซั่นล่าสุด เนลได้หวนคืนสนามอีกครั้งกับ Mad Team และมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าอันดับที่ 3 ของ GCS Summer 2022 ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าเนลเป็นผู้เล่นที่ให้กำเนิดแนวคิดของผู้เล่นป่าที่แบกทีม อย่างไรก็ตามด้วยการเปลี่ยนแปลงของ meta เขายังค่อยๆ ปรับตัวและพัฒนาสไตล์การเล่นให้เหมือนกับผู้เล่นป่าในยุคปัจจุบัน ซึ่งจะเล่นกับทีมเป็นส่วนใหญ่ แม้ว่าเขาจะเคยเลิกแข่งไปแล้วรอบหนึ่ง แต่เมื่อกลับมาเนลก็ยังคงแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในบรรดาผู้เล่นป่าของฤดูกาลนี้ เนลได้อันดับที่ 2 ในเรื่อง MVP และจำนวนการสังหาร ซึ่งการคุมพื้นที่ที่ดีของเขาทำให้เนลอยู่ในทุกช่วงเวลาสำคัญของทีม ส่งผลให้อัตราเข้าร่วม fight ของเขานั้นมากกว่า 65%ของจำนวนการสังหารทั้งหมด และการสังหารครั้งแรกของทีม ความสามารถในการเล่นฮีโร่ที่หลากหลายก็เป็นจุดแข็งของเนลเช่นกัน นอกจากซูก้าที่ใช้ไป 11 ครั้งในการแข่งขัน GCS Summer 2022 แล้ว เนลยังเล่นฮีโร่ตัวอื่นอีก 7 ตัวที่ใช้ไป 4-6 ครั้ง ทั้ง fighter assassin mage และ carry แต่ฮีโร่ที่โดดเด่นที่สุดคือสกัดที่มีอัตราชนะถึง 83.33%หลังจากหายหน้าหายตาไปจากเวทีนานาชาติไปมากกว่า 1 ปี มารอดูกันว่าคราวนี้ที่เวียดนาม เนลและทีมจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิง เหมือนที่พวกเขาเคยทำได้ใน AWC 2019 หรือไม่ ในช่วงปีที่ผ่านมาอัลมอนพีได้กลายเป็นผู้เล่นป่าอายุน้อยที่มีฝีมือเป็นอันดับหนึ่งของไทย โดยก่อนที่จะถูกเชิญเข้าเบคอนไทม์อัลมอนพีสร้างความประทับใจอย่างมากในทีม New Generation และ Valencia CF Esport ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน กับสไตล์การเล่นแบบมือสังหารอย่างแท้จริง ในการแข่งขัน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมากับทีมใหม่อย่างเบคอนไทม์อัลมอนพีและเพื่อนร่วมทีมของเขาคว้าแชมป์ติดต่อกันได้ ทั้งใน RPL 2022 Summer และ Winter ใน RPL ซีซั่นล่าสุด ถือเป็นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ของอัลมอนพีเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เล่นป่าที่ดีที่สุดในการแข่งขัน RPL ซีซั่นล่าสุด จากสถิติแสดงให้เห็นว่าอัลมอนพีสังหารไปถึง 233 kill เป็นอันดับที่ 1 ของการแข่งขัน และมีคะแนน MVP 8.66 อยู่ในอันดับที่ 2 และเป็น 1 ใน 3 คนที่มีคะแนน KDA สูงกว่า 5.0 อัลมอนพีชอบล้วงตัวสำคัญใน team fight โดยพุ่งเข้าไปที่ตัว damage หลัก โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว เขามักใช้ฮีโร่มือสังหารที่มีความคล่องตัวสูง เช่นนาครอสคีราหรือซูกา อันดับที่ 4 ของ AAC 2022 อาจจะยังไม่ใช่ความสำเร็จที่เบคอนไทม์หวังเอาไว้ การแข่งครั้งนี้เป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมสำหรับอัลมอนพีในการพัฒนาผลงานความสำเร็จหรือแม้แต่ความฝันในการชิงแชมป์โลก เมื่อเขาได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่มีความสามารถและทักษะระดับสูง ในแง่ของผู้เล่นป่าระดับแนวหน้าของทัวร์นาเมนต์ AOG เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงเบิร์กัปตันทีมไซงอนแฟนทอม นับตั้งแต่เขาร่วมทีมในปี 2020 เบิงเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เขาเก่งฮีโร่ประเภท fighter เช่นเวเรส และ assassin อย่างหยาน รวมถึงสาย carry อย่างเอลันดอร์ ถ้าเป็นเมื่อก่อนกลยุทธ์ของไซงอนแฟนทอมมักจะพึ่งพาเบิงเป็นหลัก โดยการเหลือ objective ให้เขาได้ฟาร์ม เพื่อที่จะได้เฉิดฉายในภายหลัง แต่ตอนนี้สไตล์การเล่นของเบิงเป็นแบบทีมเวิร์กมากขึ้น พร้อมให้เพื่อนร่วมทีมได้เฉิดฉายไปด้วยกัน อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่ทีมของเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เบิงจะสร้างความแตกต่างด้วยการเล่นเพียงช็อตเดียวเพื่อพลิกเกม ไม่ว่าจะเป็นซูก้าที่ใช้ ultimate โดนอีกฝั่ง 4 ตัวในเกมที่ 5 หรือการใช้หยานพุ่งเข้ากลางดงผู้เล่นของ V Gaming เพื่อเก็บฮงทีดีที่เล่น carry และการเก็บยกทีมในเกมที่ 7 ในรอบชิงของ AOG Winter 2022 ซึ่งทำให้เขาคว้าแชมป์ครั้งที่ 5 ของการแข่งขัน AOG และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาทำให้ผู้เล่นวัย 21 ปีคนนี้ได้รับตำแหน่ง FMVP อีกด้วย การเล่นที่ยอดเยี่ยมของเบิร์งไม่ได้โชว์ให้เห็นแค่ในรอบชิงเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นตลอดทั้งฤดูกาลด้วยการเป็นเจ้าของสถิติการสังหารถึง 208 kill ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 2 ของการแข่งขัน และสถิติอื่นเช่น KDA หรือ MVP ก็อยู่ในอันดับต้นๆ เช่นกัน เรียกได้ว่าเขาอยู่ในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบ เพื่อมาพิชิตแชมป์โลก และกลายเป็นผู้เล่นระดับตำนานอย่างแท้จริง ปิดฉากตอนนี้ด้วยผู้เล่นจากลีก ASL นั่นคือ Axiority จากทีม Dewa United Esport เมื่อเร็วๆนี้ Axiority และเพื่อนร่วมทีมของเขา สามารถป้องกันแชมป์ ASL Winter ได้สำเร็จ หลังจากเอาชนะ Archangel ด้วยสกอร์ 4-1 ในรอบชิงทำให้ผู้เล่นวัย 19 ปีคนนี้คว้าตำแหน่ง FMVP ของลีก ASL ถึง 2 สมัยติดต่อกัน Axiority ยังคงการันตีความเป็นผู้เล่นป่าอันดับหนึ่งของอินโดนีเซีย เขามีสถิติที่สูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นคนอื่นในการแข่งขัน ด้วยรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ฮีโร่ที่เขาชอบใช้คือฮีโร่ป่าที่มีพลังโจมตีสูง เช่นทูเลน คีราหรือคริกแนกในฐานะความหวังของลีก ASL Axiority หวังว่าจะพาเดวายูไนเต็ด eSport สร้างเซอร์ไพรส์ใหม่ในการแข่งขัน APL 2022 ที่กำลังจะเริ่มขึ้น บอกได้เลยว่า APL 2022 ครั้งนี้จะเป็นการขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันของเหล่าผู้เล่นป่ามือฉมัง เพื่อตัดสินกันว่าใครจะเป็นผู้เล่นป่าที่เก่งที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์และมารับชมรอบ group stage ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ถ่ายทอดสดทาง Garena RoV Thailand และ Garena RoV Tournament อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย